ดาเอ้ยวางซี่เห็นบ่ล่ะเพราะว่าฝันแล้วก็
ครับมาครับ
ขนขิ้งก็ลุกขึ้นจังซี่นะเพราะว่ามันมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่นะ
ครับ
นี่เฮียนเออ ว่าไหนมันเป็นอันนั้นนะเขาที่บอกสู่ฟังอะนะ
ตกคำมา
อำมาตีสี่เลยว่าฝันซะนี่
ครับ
นางฟ้าเพิ่นมาหาเฮาว่าเฮาถือเลขเออถือเลขรางวัลที่หนึ่งพุ่นน่ะเลข
ออกทีวี
เอ้ยออกทีวีพุ่นแล้ว
ถือ
ป้า
ทั่วประเทศพุ่นแล้ว
เลขมันบ่พอ
ดออกออกทีวีมันบอกพ่อ
นุ่งผ้าแพร่บอกจังซี่แล้วนุ่งเสียจังซี่แล้วนี่
เออเออ
ฮะโต
นั่งอยู่เตียเถียงเฮียนจังซี่แล้วนี่
คือคักแต่บาทนี่
เอา
เออ
เอาฟันฟันลงฟันบัด
ดังจนได้ออกทีวีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นกล้องมาทันครบ
เอาว่าให้ไอ้ผู้บันเทศนั่นให้ยืนบ่ให้เว้ายัง
นั่งนี่แหละพ่อนั่งนี่แหละครับ
นั่ง
เออ
ยืนว่าได้เรามันสีน้ำกันยาก
เออ ว่าสิไปแล้วดิย่ายว่าจะพอไปท่าน
โอ้ยจะฟ้าวไป
ว่าโอ้
อันนู้นว่าข่อยหัน
พ่อซื้ออีหยังซื้ออีหยังก่อนคะนี่
นายสีผ้าพักดี
ซื้อเหรียญก็ได้ค่ะพ่อ
พอ
พอสีบ่ครับ
พ่อสีเนาะ
พอสีพอสี
ซื้อเหรียญกับพ่อสี
โอ
พ่อ้สีพ่อส
ดังจนได้ออกีทีวี เป็นตาสนใจแต่เมื่อกี้มันยินว่าฟรีฟรี
บ้านก็ได้ฟรีป่ะพ่อ
มีมีหยังได้ฟรีแน่คุณพ่อ
พี่ เล่นกับพี่
เงี้ยกับฟรี
ถือเลขป่ะพ่อ
เอาเขามาเฮ็ดให้ไหม
โอ้
โอ
เขาไม่ได้ฟรี
้ คือว่าอืม
อืม
ผู้ว่าก็มาตั้งเสาเอกเสาโทให้ไหม
ป้า
ปะโถขนาดนั้นเลยพ่อ
ผู้ว่าพุ่นอุดรพุ่นล่ะ
ไม่ธรรมดาเด่น
ป้าด
เป็น
เออว่ามันธรรมดานี่ข่อยแต่ว่าตรงไปตรงมาว่ามันว่าสิพลิกหน้าพลิกหลังนี่
ค่ะ
เออ
เป็นยังไง
คือฝันก็คือฝันนึกว่าสอนสู่ยายฟังอันนั่น
ครับ
แม่เจ้านั่นน่ะ
อืม
เอออ่า
ฝันว่าจังได
เออ
ว่า
ฝันว่าเขามาบอกว่าพ่อถือเลขว่าว่าให้พ่อนี่ถามพ่อนี่
เออ อืม
นั่งฟ้าพอดีไม่ผู้งามนี่
โอ
เออ
้
มาบาดนี้ ตัวไหนลาว่างสิถามเขาบ่ล่ะ
เออ
อัน เขาก็เลยบอกว่า สองศูนย์ศูนย์สามสองศูนย์สาม
อืม
งวดนี้ป่ะค่ะ
งวดนี้งวดนี้
งวดนี้ละ
ฮะ
เอาฝันฝันหน่อยๆบ่พอ
สอง
ฝัน
ฝันว่า
ฝันหน่อยๆมีบอกเท่านั้นบอกเท่านั้นเลยบอกเท่านั้น
หน่อยๆ
นางฟ้าลงมาบอกมือเหิงครับเมื่อคืนนี่บอกหรือมือใด
ไว้หลายสองสามคืนแล้ว
บ่
แต่ว่าฝันคอนตีซี่ไหม
อืม
ตีซี่
อืม
พอยังก่อน
เป็นจังได
ก็เลยเสะเดือดมากเลยเลยมานอน
ภาษีถึงหนู
คันคันฝันนี่เป็นออกเลยบอกว่า
เออฝันเป็นโตเลย
คันฝันนี่แม่น โอ้
คือเป็นตัวคือคือศูนย์ โอ้คืออันสองศูนย์สาม
อืม
เขาบอกว่าสั้น
ตัวตัวเก่าป่ะพ่อ
ฮะ
ศูนย์สาม
อะไรมันเป็นตัวเก่าอยู่
อืมเขาบอกจังสันเลย
จากว่ามันออกยุ่งวดบางหันมัน
สองศูนย์สามนี่เป็นสองศูนย์แปดเลยป่ะนี่
เออสองศูนย์ อันนี้ก็ได้มูเจ้าที่ตีเอาถ้าว่าข่อยบ่ตีข่อย
เราเราเคยบอกว่ามันมันขึ้นมันลงดิ
มันขึ้นมันลงข่อยฝันงวดก้อนงวดที่แรกงวดโอ้แล้วละ
มันมาบอกเขาตอนนั้นสิบแปด
มันบอกข่อยสิบแปดข่อยเลยซื้อขึ้น
ถือ
ข่อยเลยซื้อแปดสอง
เอาตัวนี้สิขึ้นตัวใดขึ้นลงตัวใดพ่อเอา
แม้มันสิขึ้นเท่าใดแต่มูเจ้าตีเอาแต่ว่า
ศูนย์สี่แล้ว
สิมาถาม
สองศูนย์สี่บ่
อืม
จังสี่บ่
สองศูนย์สี่สองศูนย์สองไปแล้วลงลงขึ้นเท่าลงเลย
พ่อหยังก็
คือมันคือมันผู้ใดเขา ข่อยบอกตุลวนมันเป็นเลขตัวเก่านี่ผู้ลุงเขาก็บอกอยู่ตุลวนผู้เคยฮักกันเนี่ยแล้วมาดูแลเขาอยู่
อืม ออกนี่คือบอก
บอกก็คือบอกข่อยบอกตัวตรงไปเลย
บอกบอกคือออก
เขาก็ว่าข่อยถือเลขกันนะข่อยถามเขาก่อนข่อยว่าวันจบได้นี่
จ้าจ้า
เขาก็เลยบอกข่อยนั่งฟ้าเขาเลยว่า พ่อถึกเลขตัวนี้เขาว่า
ค่ะ
ตัวไหนถึกรางวัลที่หนึ่งมันบอกอ่ะ
อืม
เลขตัวนี้ละมันว่า
สองศูนย์สาม
เออ
รางวัลที่หนึ่งมันมีหกตัวได้พ่อ
หกตัวก็เพราะเขาบอกแค่สามตัว
เลขท้าย
อื
สินะ
เลขท้ายแล้ว
เขาบอกแต่ตัวท้ายมันมัน
ม
เออ
บ่พอ
พ่อได้แต่ตัวท้าย
เจ้าที่ตีเป็นไม่ยิ่งตัวที่ตีไม่ยิ่งตีพ่อเป็นยังไงตีแล้วแต่ตัวที่ตีไปสั่น
เอาพ่อตีให้นั่นตัวจังแม่น
โอ้ยพ่อตีบ่เป็นคือว่าพ่อบอกเขาบอกว่าตรงเขาก็ตรงไปสั่นนะ
เขาบอกสองศูนย์สามนะพ่อเนาะ
อืม
เออเออเขาบอกเท่านั้น
โอ้
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่ง
บ้านนี้ของพ่อมันขึ้นแต้มหนึ่งบ่ตั้งเถื่อ
ส่วนมาก
มันจะขึ้นไปจังสั่นละแต่ว่าเขาก็ผู้ละคนผู้คนเขาบอกเพิ่นจังซี่เพิ่นมาถามข่อยอยู่หน้าไปเด้บอกแล้วเขาก็เพิ่นก็ตีไปอยู่แต่ว่าข่อยบ่บ่บ่เอา
ตีเป็นตัวใดตัวขึ้นสิขึ้นตัวใด
มันสิเป็น
ขึ้นไปตัวได้แล้วพอ
มันสิเป็นเขาว่าผู้คนตีไปมัน
จ้า
มันสิออกคือมันสองนี่แมันบ่สองศูนย์สามนี่
ครับ ครับ
จ้า
บัตรเขาซื้อตัวกลับไปนี่มันสิเป็นสามศูนย์สองไปจังซี่นะ
อ๋อกลับแบบนี้อ๋อ
เออกลับแบบนี้จังซี่นะ ผู้คนตีเขาตีไปจังซี่
อ๋ออ๋อครับครับ
มันสิไปมันสิไปจังซี่ดิ
อ๋อเล่นหกประตู
กลับเอากลับเอา
หกประตู
เขาสิกลับเอา
โอ้
อืม
นางฟ้าบอกพ่อมาบอกนี่
โอ้เขาก็พูดนั่งฟ้าไปแล้วเนาะโอ้ยก็
งามปะ
โอ้ยงามเลย
<laughs>
นางฟ้ามีกี่คนครับมีกี่คนครับมาบอก
เฮียนข่อยนี่หลังนี่ข่อยไปเอาเลขที่บ้านข่อยสิเอาชู้เจ้าฟัง
ครับ
เออ
ไปเอามันมีใบเดียว
อืม
เนี่ยเฮียนข่อยหลังไม้นี่หลังหลังหลังปูนนี่
ครับ
ครับครับ
บ้านลูกสาวข่อยเลยไปซื้อ ออกมาจากอำเภอแล้วเขาเขาเลยมาซื้อมีมีใบเดียว
อืม
มันเป็นสองสองสี่เฮียนข่อยนี่
สองสี่เอาน้ำบ่สองสี่น้ำ
เออ
บ้านเลขที่เป็นสองสี่
แล้วเลขที่บ้านนี่ละเลขที่บ้านหลังไม้นี่ละคนนอนนี่หลังไม้นี่
สองสี่แม่นบ่ครับ
เออเออ
ที่ที่เขามาเข้าฝันนะนะ
มันเขาฝันซื้อออกคือว่าไปเอาใบใบที่แล้วก็ซื้อถือเลยนางสินะ
อืม
อ๋อครับ
มันคูน
ตะกอนตะกอน
มันเคยออก มันเคย
อ๋อ
มัน
ออก
มันเคยออก
มันมันคูนมือนั่นว่าจะไปพ่อไปเอาใบที่เฮียนเรา
งวด งวดที่ผ่านมา
เออเจ้าพุ่นเจ้าโดดเราได้เจ้าเฮียนตั้งเฮียนไม่ใบพุ่นเจ้าเขาสอนเฮ็ดได้แล้วเราก็ทาย
อ่า
อันนี้เราฝัน
อ๋อ
นั่นก็ไป
ไหม
คือบ้านหลังนี้มันคูณ
เออ มันคูนเพราะว่าฝันจังซี่ตั้งเที่ยวพ่อก็บ่ซื้อมันเคยออกไปจังซี่นะแต่ว่าตู่ฝันนี่ตีให้แล้วว่าหั่นเด้
อ๋อครับครับ อืม ครับ ครับ
เออเออ
สองศูนย์สาม
สองศูนย์สาม
เออ
ตัวฝันไหมอันนี้
อืม
มันฝันคนที่แกล้งฝันแล้วก็เว้ากับเขาแล้วเว้าถามทอเขาโอ้พอถึกเลขตัวนี้เขาวางสินะ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งนี่พอว่าสั่นเขาว่า
โอ
มียิ่งแล้วผู้ยิ่งแล้วเว้าถามเขาน่ะ
้
บอกเขาน่ะ
แต่จำได้แต่สองศูนย์สาม
เออก็เท่านั้นแล้วเขาบอกเท่านั้นนี่เขาบอกตัวนั้นเด้
ข้างข้างหน้าจำไม่ได้ป่ะพ่อข้างหน้าจำได้ป่ะรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
มันบ่รู้จักว่าจะบอกแต่ตัวนี้คือคือสอ้งกับศูนย์สามนี่
โอ
พอ
แหม่
ครับผม
มากตัวได้ปะนี่ครับ
พ่อบอกฝากตู้ล้วนไปซื้อแล้วนี่พ่อสิซื้อตัวนี้ละซื้อตัวตรงนี่แล้วคันมันมีก็
เรือลอตเตอรี่
คันมันมีเออซื้อไว้ตัวเล็กนี่บ่ได้ซื้อเลขทั่วไปดิ
ครับ
ซื้อบอกว่าซื้อเลขตัวนี้ให้ข่อยได้เด้อแล้วพอแล้วก็ซื้อคือกันแล้วไปเอาเงินให้พ่ออยู่มื้อนี้เงินคนแก่
ตัดตัดเลนสองตัวนี่พ่อมากตัวได้ครับ
อะ ศูนย์สองพ่อก็สิซื้อพ่อสิซื้อตัวนี้
สองศูนย์สาม
ศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์สามบอก
คือคือสิตัวเดี๋ยวนี้พ่อสิซื้อให้เราซื้อเบิ่งมันมีบ่ขันนี้มันเขาว่างขายอยู่หนองหานนี่ไหม
อืมก็จะบอกว่าอยาก
แต่ว่าเลขนี้เลขงามเลย
ขันมันมีเขาก็ซื้อไปจังซี่นะ
อืม
มันน่าจะ
ให้มันออก
ครับ
ตัวเนี้ย
เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาถือเลขอยู่ไหม
ตัวนี้เนี่ยสวยเนี่ย้
โอ ที่
เนี่ย
นางฟ้าบอกพ่อถูกเลขเลย
เออเขาว่าเขาถือเลขรางวัลที่หนึ่งแม่เขาบอกแม่บอกเขาเขาหนุ่ยินกับหูนี่แม่
โอ้
ตื่นขึ้นมายังยินอยู่บ่ฮะ
โอ้ยหนุ่ยินจนตีได้หมดแล้ว
โอ้
ฝัน
เออ
ฝันดีหน่อยเนาะ
เออ
อืม
ฝันเวลาใดคุณพ่อ
สี่สี่
ฝันตอนตีสี่
โอ้แม่นเหลียนางฟ้ามาบอก
โอ้ช่วงนี้สิแม่นบ่จ้ะ
เออ
เนาะฝัน
แม่น
มาฮอดนี่แม่มานี่เราก็เลยเขามาเลยมานั่งเบาเลี้ยงฝันเลย
ครับ
เออ
ฝันว่าอิหยังก็นางฟ้าบ่
ตาเช้าๆ คุณให้เรากินข้าวสวยนำ
ซุ่มเป็นนั่งฟ้ามันคนมันเฮาเหลียวไปจังซี่ก็ยังมันงามแม่นบ่ล่ะเขาก็คนมันงามมันแม่นบ่ล่ะ
อื ม
เออ
มันมาจังซี่คันมีแต่แม่ยิ่งนี่มาบอกลางเที่ยพวกก็บ่ซื้อมันก็ถึกอยู่
อืม
บอกให้หลานอยู่เกาหลีจังซี่มันก็บอกว่าฝันเกี่ยวเฮียนมันเนี่ยเฮียนตู้จอกยกไม้นี่เห็นบ่
อืม
ฝันแบบใดเฮาวางสิมันที่แรกมันอะไรพอหนีดิลูกตู้จอกนี่มันอยู่เกาหลีคนนี้นี่
อ
มันพันมา
ฝันว่านางฟ้าที่อยู่
ืม
อันนี้ของพ่อฝัน
แต่งตัวงามอยู่เทิงฟ้านำบ่พ่อ
เออนั่งฟ้าเฮาฝันเฮาฝันก็ยังพ่อเว้าไปละ
อืม นางฟ้าบ่มาบอกเลข
เออมาบอกเลขว่าตัวนี้พ่อถือรางวัลนะนะเอาใบลอตเตอรี่เขาเบิ้งสินะ
ว่าถือรางวัลที่หนึ่ง
อืม
เออ
คือมา
ตัวใดก็พ่อ
สองศูนย์สามแม่
อื
โอ้
เออสองสอง
งวดนี้
ม
ศูนย์สามแม่
งวดนี้
คักคัก
งวดนี้
เขาก็บอกเท่านั้นแม่
เออเออ
เขาก็เลยว่าพอถือเลขตัวนี้เขาก็วางสินะเขาก็
โอ
อืม
้
เมาว่า
แต่ว่าใบลอตเตอรี่มันทัน
รางวัลที่หนึ่งเขาวางสิแม่
มันจริงได้ละเนาะพ่อเนาะ
ได้อยู่
เอออันนี้ก็คันถามลำไรมันมันมันสิไปค่อยค่อยเคไปดิ
อ
เออต้องเว้าเท่เดียวคือ
ืม
เฝ้าจดเลยว่าติ
จบ อืม
สองศูนย์สาม
เออมึงเจ้า
นางฟ้าเพิ่นแต่งตัวงามขนาดเลยเห็นบ่
เออนางฟ้าก็เมื่อมันก็สิบ่งามอยู่บ่ของเฮาความฝันของเฮาเนาะ
<laughs> พ่อเอิ้น
เฮาก็
เพิ่นแต่งสุดจังได
สองศูนย์สามนะพ่อเนาะ
พ่อบ่ค่อยฝันเด้อพ่อบ่ค่อยฝันเด้อบ่อีหลีพ่อบ่ฝันมื้อนั้นพ่อ
เออ
โดน
แม่น
ไปหาผู้เมียเก่าพ่อว่าสิบอกสู่ฟัง
โดนโดนฝันเที่ยหนึ่งแม่นบ่ครับ
ไปมาซะเลยว่าก็เลยว่าบ่บอกเพิ่นนั่นนะ
อืม
เออบอกแล้วเจ้าของเพิ่นมานอนบัดนี้ว่าสิเอาเมียเก่าคืนมาจังซี่นะเขาให้แต่งบ้านขมกคนเอารถใหญ่ไปก็บ่ได้บอกมันคอดอกก็เลยมาบัดเลยมาบอกกับที่กับที่เฮียนนี่ล่ะ
ครับ
ให้ถือเลขวันหนึงเด้อแม่เอ้ยสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้คันถือคันตูนี่เลย
ก็เลยฝันติ
เออ เออก็เลยฝัน เขาก็เลยมาบ้อกอีหลีนะในมื้อในมือนั้นว่าจะไป
โอ สองศูนย์สาม
ในมื้อนั้นเลย
เออในมือนั้นเลยในนอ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 นขึ้นนั่นก็ฝันมือนั้นเลย
โอ
ตี้สี่
โอ้ย้อนย้อนกลับไปเว้าให้อีกนะคุณพ่อเบิ่งหนึ่ง
พอปุ๊บฝันปั๊บ
นอนในคืนนั่นฝันปึ๊บ
ว่าจั่งใดครับไปสิไปเอาเมียเก่าติครับ
เออสิไปเอาเมียเก่าไปแล้วกับตุกำนันเก่ากับหลานชายอยู่บ้านสะพาวเนี่ยเอารถไงไป
ครับ
เออ
ครับ
ไปก็เลยมาตัวบ่บอกกับเขาดอกบ่บอกกับเมียให้ เนี่ยพี่นี่กับน้องกับหลานนี่เว้าตัวอื่นมาเยี่ยมมาเว้าอยู่เฮียนหลังอื่นนี่เนี่ยมาบอกกับเขาว่านี่เขาว่าให้แต่งขึ้นมาสั่นซุ่มหลานซุ่มเนี่ยพี่ว่า
ครับ
เขาอยากได้เงินค่าแต่งมาสั่น
ครับ
ทิมกันหลายปีแล้วนะ
ครับ
เออ
บัดนี้พ่อก็เลยมาอธิษฐานกับเจ้าที่บ่ครับ
เออก็ว่าบอกมอนเฮียอะไรก็เลยว่าบอกนะน้ำสีนอนน้ำแรงเสียละ
ครับผม
เอาอยู่ผู้เดียว
เออก็เลยบอกว่าบอกเรื่องเฮียนน่ะเนาะน้ำที่น้ำเฮียนล่ะอิหยังกะยาคือพอได้อยู่นี่พ่อก็บอกนี่ละ
ครับ
ให้มีแนวใดแนวไหนนี่มันมันสิมีมากสินะ
ครับ พ่ออธิษฐานว่าจั่งใดครับมื้อนั้นมาฮอดแล้ว
อธิษฐานว่า เอาคันบ่มีเงินแต่งลูกแต่งเมียให้ฝันนี่เด้อแม่เอ้ยเทพบุตรบดาเอ้ยวางสิเห็นบ่ล่ะ
ครับ
เออก็เจ้าฟ้าเจ้าอันนี้นั่นก็แม่ธรณียังน้ำเอิ้นน้ำเหมือนหลานน้ำเฮียนน่ะนะเพราะว่าฝันแล้วก็ขนขิ้งก็ลุกขึ้นเสียนะเพราะว่ามันมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่นะ
เออเอิ้นเอิ้นมาหมดบ่ครับ ครับ
นี่เฮียนน่ะ
อ่า
เออว่าไหนมันเป็นอันนั้นนะเขาที่บอกสู่ฟังอ่ะนะ
ตกคำมาฝันเลยบ่บัดนี้พ่อ
โอ้คำมาตีซีเลยว่าฝันซะนี่
ครับ
นั่งฟ้าพันมาหาเฮาว่าเฮาถือเลข
โอ้ยนางฟ้าว่าพ่อถือเลข
เนี่ย เออถือเลขรางวัลที่หนึ่งผลน่ะเลขสองศูนย์สามเขาว่า
ถือ
โอ้โห
ค่ะพ่อฟันดีเนาะค่ะเนาะ
ฮะละ
ที่ไปซื้อน้ำ
เออ
ฝันดีครับ
เราอยู่
พิจารณาเบิ่งเด้อ
ฝันดี
เพราะว่าพอพอค่อยฝันนี่ขันไว้รีว่าฝัน
ผู้ใด อืมสิครับ
เท่านั้น
เออ
ถือไทหนา
เอา
อืม
พ่อมองไม่ค่อยเห็นนะพ่อเนาะ
แล้วบ่เคยเห็น
เอาหมุนหมุนมาพ่อบาดนี้หมุนมา
อืม
หมุนได้หมุนเป็นสิบ่
ครับครับครับ
เออคอย
เออ
ครับนั่นแหละค่อยค่อยหันมาเรื่อยๆ
หันมั่งสั้นละพ่อ
เออนาน
ครับเอาหยุดหยุดจึก
บาดนี้
น่ะ
ก่อนครับ หยุดจึกก่อน
เออหยุดเลย
หยุดจึกก่อนเด้อหยุดจึกก่อนให้พี่น้องแคปหน้าจอก่อนเด้อ
ครับครับ
โอ้ยสองศูนย์สามนั่นคือฝันคักฝันแน่ใช่ปะ
ห่วยฝันว่ารางวัลที่หนึ่งหมดแล้วเขาบอกเขา
อ
สิได้ฟาดน้ำอยู่ได้
ว่า
ื
นี่
ม
เขาว่าพ่อ
ว่าเดี๋ยวซื้อน้ำเหล้าอยู่
พ่อขึ้นมาพ่อก็ดีใจอยู่
ครับ